ก็คือคันนี้เป็นเครื่องแฝงนะครับทุกคนเครื่องสองที่นะครับไม่ใช่นะครับนี่ ว้าว คันนี้ทำลูกอะไรครับสเต็ปลูก
ห้าเก้า
ห้าเก้ามีชักไหม
ไม่
ไม่มีชักวาล์วเดิม
วาล์วโซนิก
วาล์วโซนิกอ๋อเปลี่ยนวาล์วไปเรียบร้อยแล้วนะ
Okay. Wow.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับ เจ ที เค ที Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับคันนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบ
Okay.
แต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบ คันนี้หมกหมกจริงๆนะครับตอนมาแรกๆผมได้ยินเสียงนะครับแบบเหมือนเครื่องบินเลยอะตุบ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 อยู่ข้างหน้านะครับโอ้ยผมก็คิดว่า น่าจะไม่ใช่เครื่องจริงๆแล้วแหละนะครับนี้ หมดเท่าไหร่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะครับหมดเท่าไหร่ครับเจ้าของรถ
ประมาณสามหมื่นครับดูครับมัน
<laughs> โยนไปโยนมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างเนาะ นี่นะครับโอ้โหหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ คือ เป็นหนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับก็คือคันนี้เป็นเครื่องแฝงนะครับทุกคนเครื่องสองที่นะครับไม่ใช่นะครับ เป็นเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ถูกไหมคันนี้นะครับ
Wow.
คันนี้เป็นลูกอะไรนะ
ลูกห้าเก้า
ลูกห้าเก้าโอ้โหเป็นไง โอ้ยเครื่องไว้ทีหลังนะครับมาไล่จากชุดบนดีกว่านะครับกัดทำอะไรไปบ้างครับชุดบน อันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยวัดรอบ ใช่ไหมหรือว่า จี พี เอส นะครับตอนแรกนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงๆนะเนี่ย ว้าวนะครับไอ้ไอ้วัดรอบนี้คือ มันใช้ตัวเดิมไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันเป็นวัดความเร็ว
อ๋ออันนี้วัดความเร็ววัดความเร็ววัดรอบไม่เหมือนกัน วัดรอบเขาไว้วัดวัดอะไรอ่ะ
วัดรอบเครื่อง
อ๋อวัดรอบเครื่องอ๋อคือความเร็วก็คือวัดวัดของล้อหน้าใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่นะครับเออผมไม่รู้นะครับ <laughs> เออนะครับชุดบนก็จะเป็นของเดิมอยู่ นะครับก็จะมีเป็นปั๊มเดิมนะครับแล้วก็เก็บเป็นน็อตของ
ของนาคม
ของนาคมหมดเลยทั้งคันไหมคันนี้
เกือบครับ
เกือบทั้งคันเหมือนกันเนาะ นี่นะครับปลอกแฮนด์เป็นของ อาริเต้เหมือนกัน เนาะตัวนี้ก็งานเหมือนกันเลยนะนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหดูดีนะครับดูดีดูชุดบนไปก่อนดูชุดบนไปก่อนไฮไลท์อยู่ตรงกลางนะครับ นี่อันนี้เป็นอุดปลายแฮนด์
ของนาคม
ของนาคมตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาเท่ากัน
อ๋อ ราคาเท่ากันเลยนะครับ ก็ ถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ เนาะนี่นะครับ คันนี้ชุดสียังเป็นชุดสีเดิมอยู่
เดิมเบิก
เดิมเบิกก็คือเปลี่ยนมาแล้ว
ครับ
อ๋อ ก็คือเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ นี่น้ำเงินขาวเนาะ ตะกร้าก็เป็นตะกร้าเบิก
ครับ
เบิกเหมือนกันนะครับ ของเดิมมันขาดเลย
ไม่ครับมันเก่า
อ๋อมันเก่า <laughs> มันเก่าก็เลยเบิกใหม่ซะนะครับ นี่ ก็เก็บเป็นน็อตเหมือนกันนะครับ นี่เป็นน็อตเลสเหมือนกันเนาะสามตัวชุดล่างทำอะไรไปบ้างครับชุดล่าง
ปั๊มนิชิน
อันนี้เป็นปั๊มนิชินแท้
ครับ
แท้เหมือนกันกับคันเทาเลย
ครับผม
นี่ โอ้โหนะครับพันพันเท่าไหร่นะ
พันหกห้าสิบ
พันหกห้าสิบนะครับ ดูดีนะครับ ทุกคนคือดูดีนะ สวยนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไง โคตรหล่อนะครับ ดูทรงดูทรงหน้า โอ้โคตรหล่ออ่ะบอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับ หล่อจริงๆเนาะสาย
ใช้สวิตช์
สายสวิตช์อ่า แล้วคันนี้เป็นสีน้ำเงินอ่ะ
ก็เข้าสีรถ
<laughs> แปลกเพื่อนนะครับคันนี้เออนะครับคันอื่นเป็นสีแดงหมดเลย นี่คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาสายเท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดแปดร้อยเหมือนกัน
เจ็ดแปดร้อยเหมือนกันเนาะนี่นะครับ อันนี้เป็นขา
คามิเนียมครับ
ขามิเนียม ว้าว เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท ก็คือซื้อได้ปกติเนาะนี่นะครับ อุ้ยดูดีดูดีเฮ้ยอันนี้มัน กึ่งมือไหมนี่
ไม่ครับ
อันนี้เป็นงานเลสทั่วไปเหรอ
งาน ซี เอ็น ซี
งาน ซี เอ็น ซี มันต่างกันยังไงครับ กึ่งมือ ซี เอ็น ซี
ราคาครับ
อ๋อราคาต่างแค่ราคา ว้าวนะครับ ก็ นี่สวยๆเลยนะครับ จาน
จานจูปิเตอร์
แท้ไหมครับ
แท้ครับ
แท้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม่ละพันครับผม
ใบละใบละพัน
ครับ
ว้าว อันนี้จูปิเตอร์เป็นเป็นของรถเหรอ
ของรถยามาฮ่าครับ
อ๋อยามาฮ่าจูปิเตอร์ ว้าว ใส่กันได้พอดีเลย
ทำมาแต่งรูอีกนิดนึง
อ๋อแต่งแต่งแต่งของจานใช่ไหม
ครับ
Okay.
นี่ โอ้โห ดูดีนะครับ สวยนะ ดูดูเป็นไง เออ นะครับ ลงตัวนะครับ ดูดีมากเลยนะครับ ใบละพันนะครับ โอ้ ถอยดีกว่านะครับ แพงเกินนะ แพงเกินนะครับ โอ้ นะครับ ไม่กล้าซื้อเลยนะครับ เล่นเอาซะไม่กล้าซื้อเลยนะ นะครับ ล้อเป็นของอะไรครับตัวนี้
หมักลุกงานเหมือนครับ
ของอาร์กอน
ครับ
หมักลุกงานเหมือน ตัวนี้ยังไม่ใช่มันปูเนาะใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ยังเป็นงานทั่วไปอยู่ใช่ปะ อันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองพันห้า
สองพันห้าเนาะ ถ้าเป็นมันปูก็จะแพงอีก
ครับ
นิดนึงเนาะ นี่นะครับ ว้าว ซี่เป็นของนครเหมือนกัน
ครับผม
นี่นะครับ จุกลม ของอะไรเนี่ย
ของแปดหนึ่งครับ
ของ แปดจุดหนึ่ง โอ้โห
งานเหมือนครับ
นึกว่าของแท้ นึกว่าจะเอาของแท้อีกนะครับ โอ้โห ยางเป็นเหมือนกัน
ครับผม
ยางเบอร์สองร้อยเหมือนกันนะครับ ที่เด็ดไม่ได้อยู่แค่ชุดหน้านะครับทุกคน ผมจะพามาดู เมื่อกี้เรารีวิวหนึ่งสองห้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็น คราบของร้อยสิบไอ
ครับ
แต่หัวใจมันไม่ใช่ร้อยสิบไอนะครับน้องๆ หัวใจมันเป็นเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ บอกเลยว่าโอ้โห โคตรสุด สุดไปไหนเนี่ย โอ้โห คันนี้ซื้อเครื่องแยกมาเหรอ
ครับผม
เครื่องซื้อมาต่างหาก แล้วก็มายกใส่ แปลงยากไหมครับ
ไม่
ก็คือตรงตรงไหมรูหูอะไรพวกเนี้ย
ไม่ตรงรูหนึ่ง
ไม่ตรงรูนึงเนาะ ก็คือตอนนี้เราใส่แค่สองเหรอ
ครับ
อ๋อ ใส่หูล่างกับหูบน
ครับผม
ว้าว นะครับ เครื่อง เอ็มเอ็ก
Okay.
ตัวนี้เราได้แยกมาเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจเนาะ นี่ ว้าว คันนี้ทำลูกอะไรครับ สเต็ปลูก
ห้าเก้า
ห้าเก้า มีชักไหม
ไม่
ไม่มีชักวาล์วเดิม
วาวโซนิก
วาล์วโซนิก อ๋อ เปลี่ยนวาล์วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเลื่อนของ
ซี บี ร้อยห้าสิบ
ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เห็นไหมแดงๆอ่ะ อ่านี่ เห็นปะ
Okay.
แดงๆอ่ะ เออ นะครับ ตาดีก็เห็นนะครับ ตาไม่ดีก็มึงซัมติงแต่เด็กนะครับ <laughs> สายตาผ้ามัวนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ห้าเก้า ชักเดิมวาล์วโซนิกนะครับ โอ้ดูคอท่อ
Okay.
อืม จะโค้งต่ำไปไหนนี่ ทำไมแบบไม่ขึ้นมาพอดีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นคอเท่าไหร่ครับตัวนี้ สามสองป่ะ ถึงไหม น่าจะสามสองนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ว้า ดูลงไปข้างล่างเลยนะ เนี่ย ลงมาเงี้ย โอ้โห โคตรสุดนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ ชุดสีเป็นแท้เบิกนะครับ เป็นสีขาว สีน้ำเงินนะครับ สวยนะครับ ดูดีนะครับ ดูปากท่อ ดูปากท่อ โอ้โห กี่นิ้ววะ สามนิ้ว โอ้ใหญ่ไปไหนนะครับ
Okay.
โคตรสุด ชุดหลังมีอะไรบ้างครับ ชุดหลัง
โชคครับผม
เป็นโช้คแกสซี่
ครับ
แท้ ตัวนี้เป็นตัว ซี เอ็น ซี เหรอ เหมือนกันไหมกับของเรา
เหมือนกันครับ
เหมือน อ๋อ ตัวเดียวกันเลย
ครับ
ว้าว นะครับ นี้ปรับได้นะครับ ตัวนี้สูง รู้สึกเหมือนสูงกว่าของเรานะ
เทียบกว่าครับอันนี้สามร้อยยี่สิบ
เอาเหรอ
ตัวนั้นสามร้อยสามสิบ
อ๋อ ตัวนี้สามร้อยสามสิบ
ครับ
มันเป็นด้วยสรีระของรถหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนาะ นะครับ ว่าโช้คมันจะเนิ่นๆเนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าโช้คของยี่ร้อยหนึ่งสองห้าก็จะต่ำลงนิดนึงเนาะ นะครับ โอ้ ก็สวยนะครับ ดูดิ เป็นไง โอ้โห ยังแจ่มอะครับ สเต็ปเดียวกันหมดเลย ใช่ไหม
ครับ
ว้าว ขอฟังเสียงคันนี้หน่อยได้ไหมโอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห นะครับ โคตรแสบหูนะครับ เป็นไงล่ะมึง โอ้โห เสียงโคตรได้นะครับ ว้าว ฝั่งนั้นก็เป็น อันนี้เหมือนกัน มือลิง
ครับผมงานเดียวกัน
งานเดียวกัน เนาะ นี่นะครับ โอ้ มีไฟหรี่ด้วย อันนี้น่าจะแสบตาน่าดูนะนะครับ โอ้โห เป็นไง ฝั่งนี้คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นมือลิง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หางปลา หางปลาสแตนเลสเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เบิกไหมครับตัวนี้
ไม่ครับ
อ๋อ อันนี้ติดรถทำสี นี่เป็นไง พักเท้า อ่าฮะดังเหมือนกัน เป็นไง อืมแต่คันนี้เก็บ ยังยังไม่ยังไม่เนียนมากเนาะแต่ว่าลงตักตักเหมือนกันนะครับน้อง โอ้โหสวยจริงๆนะครับ
Okay.
เป็นไงแต่ละคันโคตรสุดบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับถ้าพนมไม่หมูนะครับบอกเลยนะครับโอ้โหไม่จะโว้ยนะครับ อันนี้เป็น ขา อ๋อนี่ต้องต้องต้องทำทำไอ้นี่ด้วย
เชื่อมต่อกันยาว
อ๋อต้องเชื่อมออกมาเพราะว่าของของเอ็มจะอยู่ลึกใช่ไหมนี่นะครับ
Okay.
โอ้โหนี่เห็นปะน้องๆนะครับ นี่เก็บเป็นน็อตเลนเหมือนกัน อันนี้เป็นขาเกียร์ทั่วไปใช่ไหม นี่นะครับ ขาตั้งก็งานหน่วยเหมือนกัน นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูรวมๆอ่ะ คันนี้ผมรวบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าความจำใกล้เต็มนะครับ โอ้โหขอบคุณแบตนะครับที่ไม่งอแงผมนะครับ โอ้สุดจริงๆนะครับดูสวยนะครับคือลงตัวมากนะครับคือสีน้ำเงินตัดกับล้อทองนะครับดูดีนะครับ ดูดีเข้า fitment นะครับดูดีโอเคนะครับสวยนะครับ ถ้าลงประกวดจริงๆนะครับจะติดเรื่องท่อนะครับท่อยังไม่ได้นะครับท่อยังไม่ได้ก็คือต้อง เก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับแล้วก็ชุดบนนะครับชุดบนจะ มีตำหนินิดนึงนะครับตำหนิแถวนี้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับถ้าเก็บเบิกสวยๆก็ดูดีนะครับ คันนี้สวยนะครับลงตัวชอบนะครับก็สำหรับใครที่จะติดตามคันนี้ติดตามเจ้าของรถเลย เนาะนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันน้องไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ